คลิปนี้เราจะเทียบความร้อนของ CPU กันจะ test แบบ 3 แบบ ไม่ใส่ซิลิโคนเลย ใส่ถูกแล้วก็ใส่แบบดีๆไปเลยนะครับ คราวนี้แบบไม่ใส่อะไรเลยนะ เอา zinc วางทับ CPU ดื้อๆเลยเนี่ย เปิดเครื่องมาอุณหภูมิจะอยู่ที่ 40-50 องศา แล้วก็ลอง stress CPU ลงก็คือ โอ้โห จะ100แล้วจ้า จะ100องศาแล้วนึกออกไหมโอเค นี่คือแบบไม่ใส่ซิลิโคนเลยนะแบบที่ 2 คือซิลิโคนแบบถูกๆล่ะอ่ะเราก็ทาซิลิโคนไปเลยแบบถูกๆเข้าไปนะครับปุ๊บ CPU ตัวเดิมนะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเดี๋ยวเราจะ stress test เนี่ยอุณหภูมิมันก็ประมาณนี้แหละ 60 องศาพูดง่ายๆคือแค่ใส่ซิลิโคนถูกๆไปเนี่ยอุณหภูมิลดลงเนี่ย 40 องศาเลยนะแบบที่ 3 นะครับก่อนที่จะใส่แบบที่ 3 คือเราต้องเช็ดซิลิโคนเก่าออกนะครับเหมือนรักเก่าแหละก่อนที่จะรักใครใหม่ก็ต้องลืมคนเก่าให้ได้ก่อนนะเนาะ แล้วก็ใส่ซิลิโคนแบบแพงๆเข้าไป น่าจะเป็นตัว Cooler Master ตัว Cryofill คราวนี้ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้ว อุณหภูมิ idle 30 องศาเซลเซียสนะครับ เรามา stress CPU กันเลยให้มันร้อนๆ CPU 100%ปุ๊บ จะได้กี่องศาเย็นไหม